ภาพรวมของดวงดาวที่จะโยกย้ายราศีของเดือนมิถุนายน 2566 นะครับ มีทั้งหมดดังนี้ นะครับ 1 ก็คือในวันที่ 2 มิถุนา ดาวพระพุธจะโคจรเข้าสู่ราศีพฤษภที่เวลา 11:05 น.ต่อมานะครับก็ ดาวพระอาทิตย์จะโคจรเข้าสู่ราศีมิถุนได้ตำแหน่งเป็นราชาโชคในวันที่ 15 มิถุนา อยู่ที่เวลา 22:50 น.หลังจากนั้นไม่กี่วันก็ตามมาด้วยดาวพระพุธย้ายอีกรอบหนึ่งเข้าสู่ราศี มิถุนได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดีมีความมั่นคงหนักแน่นนะครับตั้งแต่วันที่ 18 มิถุนายนนะครับผมเวลา 24 นาฬิกา ตามมาด้วยนะครับ วันที่ 30 มิถุนาเนี่ย มีดาวพระศุกร์กับดาว พระอังคาร ได้โคจรย้ายราศีพร้อมกันเข้าสู่ราศีสิงห์นะครับสำหรับดาวพระศุกร์จะโคจรเข้าสู่ราศีสิงห์เวลา 17:30 น.ส่วนดาวพระอังคารก็จะโคจรในวันเดียวกันแต่อยู่ที่เวลา 12:02 น.ดังนั้นนะครับสรุปง่ายๆว่ามีการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายราศีอยู่ทั้งหมด5นะครับ5ครั้งดาวพระพุธเข้าสู่ราศี พฤษภนะครับแล้วก็ดาวพระพุธเข้าสู่ราศีมิถุนเป็นเกษตรอันนี้2แล้วนะครับแล้วก็ดาวพระอาทิตย์เป็นราชาโชค อยู่ที่ราศีมิถุนอันนี้ก็3ดวงและสิ้นเดือนเนี่ยดาวพระศุกร์กับดาวพระอังคารนะครับก็ย้ายราศีในวันเดียวกันแต่คนละเวลาก็รวมทั้งหมดเป็น5ครั้งหรือ5ดวงดาวนะครับอันนี้คือภาพรวมของการโคจรดวงดาวโยกย้ายราศีในเดือนมิถุนา 2566 ครับ ท่านที่เกิดในลัคนาราศีกุมนะครับอันนี้เป็นการพยากรณ์ในภาพรวม ลัคนากุมเดือนมิถุนายน 2566 นะครับเริ่มต้นเรื่องราวความรักในเดือนนี้เนี่ยผมว่ามีเรื่องจุกจิกกวนใจเป็นพ่อแง่แม่งอนทำตัวเป็นเด็กๆคนรักทำตัวเป็นเด็กๆชวนทะเลาะไอเดิมมาเคยเข้าใจตอนนี้ไม่เข้าใจแล้วทำตัวให้น่าโมโหงุนงงทำตัวอย่างกับเด็กๆเอ๊ะอะไรวะย้อนวัยหรือเปล่าเนี่ยมันจะเป็นลักษณะทำให้อารมณ์เสีย นิดหนึ่งนะครับระวังเรื่องของความใจร้อนอารมณ์ร้อนเนี่ยมันร่วมด้วยนะครับจะทำให้ปัญหามันรุนแรงและบานปลายไปกันใหญ่ แต่ในขณะเดียวกันตำแหน่งของลูกเนี่ยกลับดีมันแปลว่าลูกจะเป็นกาวใจสามารถเป็นผู้ประสานสิบทิศพอพ่อแม่ทะเลาะกันเอาแล้วเดี๋ยวลูกจูงมือมาชวนนู่นนี่กลายเป็นพ่อแม่ดีกันเรียกว่าบริวาร จะนำเรื่องราวดีๆหรือมาเคลียร์ให้ที่ผ่านมาพ่อแม่ทะเลาะกันลูกเป็น ตัวเชื่อมนี่บางคนบอกเอ๊ะอาจารย์ทุกราศีไหมไม่ครับบางราศีลูกมานี่พ่อแม่เล่นซ้ำเข้าไปอีกเพราะมันโมโหอยู่ แต่ลูกของราศี กุมในเดือนนี้รู้จังหวะจับโคนการเข้าออกการพูดวิธีการจานะครับเขาจะเป็นตัวเชื่อมต่างๆนานาให้ไอ้พ่อแม่ทะเลาะกันเขาเป็นกาวใจประสานสิบทิศให้ลักษณะจะเป็นให้ผ่านพ้นไปได้ ในเรื่องของหน้าที่การงานเดือนนี้เนี่ยอาจจะต้องระวังมีคู่แข่งขันมาเบียดเบียนนิดนึงนะครับแย่งชิงฐานลูกค้าของท่านอยู่บ้าง แนะนำว่าต้องอาศัย connection หรือสายสัมพันธ์ความสนิทเดิมพอลูกค้าเขาจะมาเบียดเขาก็จะบอกว่าเขาไม่เอาเจ้าอื่นเขาจะเอาราศีกุมหรือของท่านที่ผ่านมาก็สนิทชิดเชื้อกันดีอยู่มีปัญหาก็รับประกันเคลมกันได้แต่เจ้าใหม่มาจะเบียดยากแต่ถ้าคุณห่างเหินลูกค้าผมว่าโดนแน่เดือนนี้เนี่ยฐานลูกค้าหลักๆเดี๋ยวจะโดนคนอื่นไป แย่งนะครับอันนี้ต้องระมัดระวังนิดนึง ของชาวราศี กุมนะครับ ต่อมานะครับ ก็เรื่องของเงินเงินทองทองดูแล้วเนี่ย จากดวงดาวเหมือนจะไร้หนทางเหมือนพบเจอทางตันแต่แท้จริงอ่ะฟังแล้วอย่าเพิ่งใจถึงตาตุ่มนะครับยังคงมีทางออกอยู่นะครับไอ้จังหวะนั้นเนี่ยมันจะมาได้แบบถูกที่ถูกเวลาเรียกว่าได้มาแบบงงๆเช่น ไม่รู้แหละ ค่าบัตรเครดิตต้องจ่ายแล้ว30วันที่ผ่านมาไม่รู้ ทำได้ยังไงนึกไม่ออกแต่สุดท้ายแล้ววันที่30ก่อนระฆังจะดังเป้งกับมีลาภเข้ามาเช่นถูกหวยรวยเบอร์หยิบยืมใครก็ไม่ให้จังหวะมีคนมาช่วยก่อนเดี๋ยวเดือนหน้าค่อยไปใช้เขามันจะเข้ามาสอดรับในจังหวะที่มันเป็นแบบนั้นนะครับ มันจะได้ดีเรื่องของโชคลาภหรือลาภลอยแบบไม่คาดคิด นี่สาเหตุที่มานั้นก็เนื่องมาจากผลบุญกุศลเก่าที่คุณได้ทำเอาไว้นะครับมันจะส่งผลให้คุณรอดผ่านพ้นเพศภัยไปได้หรือว่ามาแบบนิ่มๆเนิบๆเรื่อยๆมา stable เสถียร เพราะบุญกุศลของคุณแต่ชาวราศีกุมพูดให้ทราบตามตรงถ้าที่ผ่านมาไม่เคยทำบุญกุศลอะไรเลย ไอ้อันเนี้ยตันแน่ไม่มีทางออกเลยนะครับต้องทะลวงอย่างเดียวนะครับอย่างนี้ต้องระมัดระวังนิดนึง สำหรับจุดที่ต้องระมัดระวังจริงๆแล้วของชาวราศี กุม ในเดือนมิถุนาแน่นอนครับการถูกแทงข้างหลังโดยไม่คาดคิดอันนี้อาจจะต้องระมัดระวังสักหน่อยไหนจะลูกค้ามาเบียดที่ไหนได้โดนไซโคแทงเข้าไปอีกอันนี้ระมัดระวังเรื่องของการถูกแทงข้างหลังแบบไม่คาดคิดหรือการถูกหักหลังไว้สักหน่อยหนึ่ง พยายามนะครับวางแผนรับมือเรื่องราวนี้ให้ดีๆก็ถือเป็นเรื่องราวการเตือน ชาวราศีกุมในภาพรวมของเดือนมิถุนา 2566 นะครับ